เฮ้ยอย่าพูดแฟกเลยเฮ้ย
ตรงไหนมีคนนะ
เออเนี่ยต้องยิงต้องยิงบอทแถวแถวนี้มั้งเนี่ย
เนี่ยแถวนี้มีคนชัวร์
แถวโกดังหลักเนี่ย
นั่นไงฮะจำไว้โอ๊ต
ต้องยิงบอทแถวโกดังหลักนะเว้ย นั่นน่ะยิงคนอยู่ น่าจะตรงกันนี้ปะเออใช่แถวบ้านพักกันอะ เออโจไอเครื่องวิเคราะห์มันคือเครื่องอะไรวะ อุปกรณ์วิเคราะห์แก๊สเนี่ย ดู quest กัน ฮัลโหลกูหลุดไปเนี่ย
อืมไม่หลุดมันไม่ตอบ
ไม่หลุดไม่หลุดไม่หลุด
อ๋อ
กูติ๊กไว้เฉยนะมันไม่เคยกู
ใครมันวิ่งอยู่ด้านหลังกูวะ
อ่า ดูด้วยระวังคน
มีคนวิ่งอยู่ด้านหลังกูเนี่ยกูล็อกกูล็อกเป้าไว้อยู่
อืมมันเปิดกล่องละ
เฮ้ยคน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 ตรงกูไอ้เหี้ยแม่งยิงหน้ากู
มาร์คมาร์ค มาร์ค
ด้านหลัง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 
โอ้โหมึงมาช้าไป
เอาไอ้เหี้ยเอ้ยกูฮวตัวเองอยู่
กูบอกอิยู่
เพราะกูได้ยินเสียงยากด้วยโจฝนมันตกไง เอ้ยโทษเลยว่ะ
มันตายยัง
ไม่ตายโจตายแล้ว แม่งยิงหน้ากูนี่
หายละ
สามนัดแรกเข้าหน้ากูหมดเลย
เจอ mark ไหนก็ได้ไอ้เหี้ยไม่รู้ตำแหน่งว่าตรงไหน
ไม่เมื่อกี้กูก็ไม่เห็นจริงๆเมื่อกี้กูเห็นมาเห็นมาอีกทีนึงคือมันยิงกูแล้ว
ไอ้เหี้ยแต่มึงยิง
เพราะกูยิงไปนัดเดียวมันยิงกูสามนัดอะโจ
พอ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 
กูจะมาก็กด mark ไม่ทัน เนี่ยยังอยู่บอลอยู่หลังกำแพงเนี่ย
ใช่กูกูได้ยินกูได้ยินละ
ตรงไหนตรงไหนตรงไหน
ที่เดิม
อุ้ยไอ้เหี้ยโอ้โหเข้าหัวเลย เข้าบ้านไปผ่าตัดก่อนนะบอลโอ้โห วิ่งหน้าตั้งเลยอ่ะ
แขนเจ็บเฮียยิงไม่ได้ แขนดำปีเลย
เห็นปืนในบอลดีดขึ้นฟ้าเมื่อกี้ ขนาดนอนดี ขนาดนอนไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยมันยิงไงบอลก่อนด้วยซ้ำมันอ่ะ เหี้ยแม่งโคตรเหมือนแฮกเลยสัตว์
ไอ้โอ๊ตบอกอยู่ตรงนั้นกูก็หันซ้ายไปไม่เจอใครบอกให้แม่ง
คือกูคือกูอ่ะได้ยินเสียงอยู่ข้างหลังไงกูก็เลยแบบต้องนั่งก็ต้องฟังเสียงก่อนว่าฝนมันตกอย่างเงี้ยไหนเหี้ย
mark ที่เดิมเลยว่ะ ไป
นะเดี๋ยวพากูออกข้างนอกหน่อย
รู้นะจุดเกิดไหนตามมาเลย
มา ยิงคนก่อนเดี๋ยวค่อยแคมป์
เนี่ยตามมาเลย จุดเกิดตรงนู้น ตรงนู้นจุดเกิด
แต่กูเล่นใกล้ไม่ได้นะกูเล่นตัวต้องเล่นไกลๆนะ
โอเค
กูใช้มอร์ซินไง
โอ้ยอยู่ไหนวะ
กูอยู่กับไอ้โจ
โอเค
มึงดูหลังกูไว้
อ่าได้กูค้ำหลังมึงด้วยสไนให้ ตรงไหนตรงไหนซ้ายมือเรามีคนไหมเนี่ย ซ้ายมือบ้านนี้มีไหม
ดูบ้านนี้ดูบ้าน
ไม่มีใช่ป่ะซ้ายมือบ้านเรา มีโอกาสไหมซ้ายมือบ้านเราไม่มีเนาะ
ไม่มีหรอก น้อย
โอเค กูเล่นต้นไม้กูเล่น อ๋อไอ้เหี้ยบ้านนั้นใช่ใช่บ้านนี้มีเพราะว่ามันจะเกิดหลังบนรถบรรทุกใช่ป่ะถ้ากูทำไม่ผิด
ใช่
อ่าฮะโอเคโจระวังซ้ายอ่ะ เนี่ยกูระแวงรถบรรทุกนี้ชี้หายเลย โจดูขวานะเดี๋ยวกูดูซ้าย ไม่ว่ามึงจะใส่หูฟังแพงแค่ไหนฝนตกก็กลบเสียงหมดอะเหี้ย โจไปไหนอะ
ป้อมหน้าบ้านนี่ อยู่โอโอ อยู่อยู่คุมพื้นที่ตรงนั้นไว้
หลังกูมันเปิดอะดิแต่บ้านหลังถ้าโจบอกไม่มีโอกาสมีน้อยกูก็ไม่กังวล
อืม
ปกติก็ต้องเข้ากับมึงไงเพื่อนแต่รอบนี้กูเอาสไนมาไง เซ็ตปลาหยัก
โอเค มันเข้ามาละ ข้างในเด็ด
ไป
แต่ยังไม่กดเลยนะ ไม่รู้รออะไร
ฝั่งนู้นเหรอ
ในในที่มันมี safe อะ
เข้าแล้วเหรอ
ได้ยินเสียงวิ่ง
โจเคลียร์บอทแล้ว
บอทเยอะ
อืมกูอยากยิงบอทใจจะขาดเนี่ย กูต้องทำ quest ไง แต่มันไม่มีบอทเลยดิ แล้วเมื่อกี้ไม่รู้ว่ามันคือสเมิร์ฟด้วยหรือเปล่าเฮียเวลยี่ห้าเมื่อกี้ เฮียเจ๊กกันอะ นี่เสียงเดินบ้านมาร์คฟ้ามีเสียงเดินนะบ้านมาร์คฟ้า ไม่รู้บอทหรือคน เฮียกูยิงบอท กูนึกว่าคน
ได้ quest ปะ
ตอนแรกกูนึกว่าตอนแรกกูนึกว่าคน กูดูม้าฟ้ากูดูม้าฟ้าอยู่นะ กูยิงแม่งให้หมดระบอทอะ
<laughs> เงินสี่กองกองละสี่พัน
โอ้โหเฮ้ยรวย
ไม่มีคน
แต่กูอยากได้เนี่ยกูอยากได้พวกของเบตเตอร์เลตอะ ของเบตเตอร์เลตไอ้พวกของของใช้ในบ้านอะ
เบตเตอร์เลตแบบไหน
จะเอามาอัพไอ้นี่ไงโจเอามาอัพพวกอะไรลดพลังงาน ลด ความเหนื่อยล้า
วิ่งไหนดี
ไอ้โจสถานีลาดตระเวนนี่ควรเอามาใช้ปะ
อืม
มันคือที่สแกนคนปะ
ใช่ที่สแกนคนสแกนเลย
เออสแกนไหนอะ
แถวไหนก็ได้ไม่ใช่ที่เราอยู่ สแกนตรงไหนก็ได้
เราอยู่ขวาใช่ไหมสแกนกูสแกนซ้ายกูสแกนบ้านกลางแล้วกัน สแกนโมเตล
มันน่าจะมีคนอยู่แล้วล่ะตรงนั้น
เฮ้ยงั้นไม่เอางั้นสแกน บ้านฝั่งตรงข้ามเรา ไอ้ฝั่งตรงข้ามเนี่ย ไม่มีเห็นปะ mark ไอ้เขียวอะ ตรงสาลีอะตรงทุ่งสาลีอะ เขียวปีเลย แต่ระวังหลังเราด้วยนะ ไม่กดผิดอ๋อ
บัตรมองกู
บอดเหรอ
อืมบัตรบัตร
อืม
แป๊บนึงดู quest ก่อน quest เสร็จตามเมื่อกี้ ฝั่งตะวันออกก็ยังไม่เสร็จไอ้สัส
เนี่ย เสียงไง
บอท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 
บอทบอท
โอ้ยเนาะ
อืมมีคนดีตกแล้วเว้ย
ทำไมมันไม่ร่วงวะกูยิงหัวมันไปน่ะ
บอทตรงกลางก็ยังไม่แตก เฮ้ยข้างๆ
คนหายไปนู่นวะ
เสียงซ้ายใกล้ใช่เสียงซ้ายใกล้จอยบอล
กูมีเสียง
บอท
โน่นวิ่งอยู่โน่น วิ่งอยู่ mark น้ำเงินเมื่อกี้ bot หรือคน อันนั้น bot หรือคนที่ยิงอ่ะโจ
บอท
โอเค เฮ้ยแดดออกแล้วเพื่อน เป็นสัญญาณที่ดี
แถวเราไม่มีคนเลยวะ
โจได้ โจได้อัพบ้านบ้างปะไอ้พวกไอ้ที่กูพูดเมื่อกี้
อัพอัพ อัพหมด
อัพหมดใช่ปะ เพราะกูก็พยายามอัพอยู่ เพราะกูรู้สึกมันโกงมากเลยนะของใช้ในบ้านของใช้ในบ้านมันลดสิบห้าเปอร์เซ็นต์อ่ะ มันทำให้แบบว่าใช้พลังงานลบสิบห้าเปอร์เซ็นต์อ่ะเต็มแล้วเหรอ
อัพเต็มสามสิบ
อ๋อเต็มสามสิบแล้วมันกี่เวลถึงจะเต็มอ่ะ
ใช่ สองเวล
สี่เวลปะ สองเองเหรอ
ใช่
สิบห้าแล้วก็สามสิบเลยนะ
ใช่
ไม่โกงจังวะ เฮ้ยบอลนำเดี่ยวเว้ย เอ้ามาตรงนี้ข้ามไม่ได้วะ โอ้โหเจอกีตาร์สามหมื่นห้า
เฮ้ย มีบอทยิงกลาง
มีคนยิงตรง
นี่แหละ
อืม
นนนนนนน อุ้ยใครติ๊กไว้สัตว์
อ้าวโทษที ไอบอลติ๊กนี่ว่ะ
เบิ้ลซะด้วยเวน
ไม่ใช่ติ๊กกู
ไอบอลติ๊กกูติ๊กตาม
โอ้ดูให้หน่อย แต่แถวตรงกลางอะ
กูดูใช่กูกำลังวิ่งไปดูอยู่ โจกูจะวิ่งเอ้ยหลังหลังหลังบอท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 
โอ้สไนไม่ต้องก็ได้กูยิงก็ได้สไนมึงเสียงดัง
เรียบร้อย ลืม ลืมตัวแล้วกูวิ่งไปตรง mark น้ำเงินน่ะ ใครมันอยู่ใต้ตีนกูวะ
บัตรโอเค
บอดอยู่ใต้ตีนกูไหม
แต่ข้างหน้าข้างบน โอเคมันยิงเคลียร์บอลกันละ มันเข้าบ้าน
เฮ้ยอะไรวะนะ อ้าวคนนี่หว่าเฮียตายแล้วตายแล้วตายแล้วตรงนี้ตายแล้ว
มา
อีกคนนึงมีอีกคนนึงมีอีกคนนึง ตาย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  อะไรวะนะเฮียบอทเหรอ คนที่เป็นบอทเหรอทำไมมันหันมามองหน้ากูแล้วมันไม่ยิงวะ
อาจจะใช่
เงียบก่อนเงียบก่อนมันมาละ
โอเค
มันเหมือนมันจะมาหาพวกมึงอะ ไอ้ที่ในบ้านอะ
ได้ยินเสียงอยู่ได้ยินเสียง
ดูไว้นะ เสียงเหยียบหญ้า
กูซักแม็กอยู่
มาละ ยองยอง
ตรงถ้าตรงเมืองกูไม่ได้ยิน
ตรงหน้ากูอะ
กูดูด้านหน้าอยู่
ไอ้คีย์บอร์ดขวย
โน่นๆวิ่งอยู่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  คนคนคน ใส่หมวกมีหน้ากากด้วยเมื่อกี้เห็นวิ่งไปทางนั้นอะมาร์คน้ำเงินนั่นแหละ พอมาร์คออกให้ วิ่งเข้าโมเตลไปแล้ว เห็นตัวเดียวนะที่วิ่งเข้าโมเตลอะ กูไปดูศพนะโจ
ยัง
ยังนะ ถ้าในบ้านกูเล่นยากนะโจเพราะว่ากูเล่นสไนเฮ้ย ไอบอลดู mark น้ำเงินดิ มีอะไรเคลื่อนไหวเมื่อกี้
ดูไม่ได้มองไม่เห็นเลยเลย
เนี่ยแถวหลัง
อันนั้นบอทอันนั้นบอทท่านนั้นเป็นบอท
หินน้ำเอ น้ำบอดนะ
เออ
โอเค
แต่ข้างบนมันยังมีนะเสียง hotel อะ
มีมีมีคนวิ่งเข้าไปคนนึงเมื่อกี้มันใส่หน้ากาก หมวกมีหน้ากากไม่แน่ใจว่าหมวกสองหรือหมวกไม่แน่ใจว่าหมวกสามหรือหมวกสี่อ่ะ กูเล็งกูกูพักเล็งแป๊บนึงโจ กู
มึงยิงบอทด้านในใช่ไหม
กูไม่ได้ยิง มันอะยิงกูยังไม่ได้ยิงเลยกูยิงแค่บอทที่อยู่บ้านกลางไร่เมื่อกี้แหละ
มันวิ่งไปทางไหน
มันวิ่งเข้าไปในบ้าน กูเห็นมันวิ่งเข้าไปในบ้านวิ่งหน้าตั้งเลย
โอเค
โจระวังขวาบนอะระวังตรงริมกำแพงขวาบนอะไม่แน่ใจว่าเพื่อนมันอยู่หรือเปล่า ถ้างั้นบอลขยับมาบอลขยับมาขยับมาหากูได้ปะ ขยับมาเล่นแถวกูอะบอล
กูลองฟังเสียง
โอ้ มาวิ่งตามมาด้านหลังโจนะ ข้างหน้าโจอะเสียงวิ่งอยู่ข้างหน้าโจ ขวาโจขวาอยู่แถวแถวขวาใช่มาละ
โอ้โห ขวา ไอ้ยี่มึงบอกนั่งหน้ากูก็ได้ กูหันบนขวา
ไม่ก็มันอยู่ขวาจริงๆก็เมื่อกี้
ไม่ กูหันไปขวาบนน่ะ
โอ้ชิบหาย
โจแตกอ่ะ
อืม กูแตก มันอยู่ด้านหน้ากูเลย
ชิบหายโจหัวแตกเออ
ไอ้วอสบอกอยู่ขวา กูก็หันขวาดิไอ้เหี้ย
ไปไปไป
แตกก็รวยอยู่อะ
บอลรักษาอะไร
บอสสองตัวอยู่ที่กู
แป๊บนึงบอลแป๊บนึงแป๊บนึงกูฮิวอยู่กูเลือดแตกกูเลือดแตก
เล็งซ้ายโอ๊ตเล็งซ้าย
แป๊บนึง
มาแล้ว ตรงรถขวา น่ะ โดน
ตายหนึ่ง
ตกแตกหนึ่งตัว
มีอีกสอง เออ ไอ้เหี้ยเนี่ยยิงกู ไอ้เสื้อดำ เออ ยิงให้ตาย
โดนัทหนึ่ง บอลระวังบอลระวังขวาบนบอลระวังขวาบน
ซ้าย
มันอยู่ตรงนี้บอลมันอยู่ตรงนี้
แตกสอง
ขวาบนตัวหนึ่งขวาบนตัวหนึ่ง
ตัวสุดท้ายอยู่เออ ไม่ขวาบนในบอลยิงแตกแล้ว
โอเคงั้นก็เหลือซ้าย มันน่าจะใกล้ตายโอ๊ตถือสไนถือสไนไว้
เหลือเหลือซ้ายเหลือซ้ายใช่ใช่ใช่แป๊บนึงแป๊บนึงกูเลือดแตกโจกูต้องฮิว ชักกระสุน
ไอบอลจะแทงให้มึงไม่ได้ ไอบอลมันจะตายแล้วนะ มันดำสามส่วนแล้ว
ไม่ไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรบอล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 มีมีนี่ไหมมีมีมีที่ผ่าตัดเยอะไหม
มันยังไม่แตกมันยังไม่แตกใจเย็น
ไม่มึงมีที่ผ่าตัดเยอะไหม
โอ๊ตมันอยู่ซ้ายมันอยู่ชิดซ้าย
บัตรกูมีอยู่แล้วแต่กูทำอะไรไม่ได้ใจเย็น
เออ อ้อม ซ้ายเล็ง
มันปามาแยะสัตว์
ซ้ายเล็ง
มันชุบเพื่อนบอล มันชุบเพื่อนในสโมก
ไม่มีระเบิด ขึ้นไปดูด้านบน
กูไม่มีกูไม่มี เคลื่อนอยู่เคลื่อนอยู่เคลื่อนอยู่
สัตว์วิ่งไม่ได้เฮ้ย
อันนี้ซ้ำ
นั่นน่ะ
นั่นรอกูก่อนนะกูซ่อมตัวเองอะ
โอเค
อืมซ่อมไปซ่อมไป
มึงยิงสันให้กูมึงยิงสันให้กู
ไม่รู้มันหนี คุ้มกันให้บอล
ไม่รู้มันหนีไหมแต่เพื่อนมันตายแต่เพื่อนมันตาย แป๊บนึงกูเอาปืนกลมามาเล่นกัน
กาดเลยกาดเลย
อันนี้ศพไปโจนี่
เออ กาดเลย กาดเลย กาดไอ้สโมกเลย ปืนกูปืน
สวยสวยสวยมัน
ตายตายตาย
กูมันดีมาก
โดนมันโดน
ตาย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 
ถ้าได้ยิง
นี่ปืนโจโคตรดีเลย
แน่นอน ถ้ากูได้ยิง แต่มึงบอกขวา กูหันเลย ขวาเลยไอ้ชัด
ไม่คือเมื่อกี้คือขวา
มันอยู่หน้าหน้ากูอะ เออ กูเล็งหน้าอยู่เนี่ยตรงนั้นอะมึงบอกขวา
มันขวาตรงเนี้ย กูอธิบายไม่ถูกไงเพราะว่าเสียงอ่ะกูได้ยินเสียงมันอยู่แถวๆนี้มันซึ่งมันอยู่ขวาไงโจเก็ตใช่ปะ
เออมึงเห็นหน้าไปทางนั้นอะ มึงคิดว่าทางไหนทางขวาล่ะ อ่ะ สมมติมึงหันหน้า เมื่อกี้ เออ แล้วกูเล็งแต่ประตูตรงนั้นอะ
โอ้โห
เออ มึงบอกขวา กูก็หันบนดิ
โอ้โหมึงก็หันบนอ๋อเฮียเอ้ย
ไอ้เหี้ยขวาไหมล่ะมึง มึงบอกเลยประตูตรงหน้าด้านหน้ามึงแค่นั้นแหละกูสาดเลงรอไว้แล้วไอ้เหี้ย
กูอธิบายไม่ถูกว่ะ อ้าวกูกดเก็บกูกดทิ้ง
ตายหมดแล้วบอลรุดเต็มที่เพื่อน ด้านล่างสามตรงไอโอ๊ตหนึ่ง
กูยิงไปสองอ่ะ โอ้มันเอาสายโยงบ่าห้าห้าหมื่นมาเนี่ย
ไอ้เหี้ยเอาเกาะห้ามาว่ะบอล
โอ้ยเฮียอะไรมั่งวะเนี่ย
นะ เดี๋ยวกูไปแล้วห้าทุ่มแล้ว
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ไปแล้วเหรอปะไม่ไปแล้วเหรอโจ
ใช่ห้าทุ่มแล้ว เวลากูแล้วเพื่อน
โอเคเพื่อนเจอกัน
ไอ้ดุกเวลามันสี่ทุ่มกว่าเวลากูคือห้าทุ่ม